เอาไป
บ๊ายบาย
เดินนำหน้าเลยนำหน้าวันนี้จะไปเที่ยววัด หน้าวัด มีของขายอ่ายังไม่กลับบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารับหลานวันที่สองนะคะ เดินดีๆลูกอย่าไปแพะอย่าไปแมะเหล็กลูกเราเหล็กไม่เอานะ เดินไป ไปซื้อของกันซื้อของหน้าวัดมีอะไรขายเนาะ <coughs> ดูสิ
หนูว่ากัด ความเป็น
เป็นยังไง
ที่หนูกัดมันมันเป็น
นะแม่ จัดนี้ให้ก่อน โอ้ยายก็จะไอ ยายเป็นหวัดอ่ะไป เดินดูก่อน เดี๋ยวอย่าวิ่งนะทีหลังอย่าวิ่งนะลูก เดี๋ยวรถมาชนเอานะ ทีหลังทีหลังต้องแวะดูก่อนรู้ไหมดูก่อนอย่าวิ่ง ดู ดูซ้ายดูขวา ไม่ห้ามวิ่ง เจ้าอะไรอะลูก <coughs> อ่ะเดินไป เดินนำหน้า นำหน้าเลย อันนี้อะไรลูกชิ้น
หนูก็อยากกินเป็นไฟ
ฮะ
อยากกิน
อ๋อ เออกุนช่าย กินกุนช่ายไหม
แม่เป็นสาวแล้วสาวน้อยอ๋ออยู่ห้องเดียวกันไก่ตั๊กนี่
อ๋อ เออ เหรอใช่ไหม
หนึ่งทับสอง
อ๋อมีกุนช่าย
ห้องหนึ่งทับสองใช่ไหม
ใช่มั้งเฟิร์นกินไหมลูก
ถ่ายวิดีโอเหรอป้า
กินไหม
ใช่พี่ยี่สิบจ่ายแยกน้ำจิ้ม
กินไหมเนี่ยกุนช่าย
ได้จ้ะพี่จ๋า
อยากกินเป็นไฟ
พูดจ้ะ
ใช่ใช่ถ่ายคลิปลงคลิป
อยากกินเป็นไฟ
หนูจะกินเฟรนช์ฟรายอ๋อ อร่อยเจ้าเนี้ยอร่อยมากกรอบ
เป็นไฟยังไม่มาขายอ่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะไอ้
กุ้ยช่ายกันเหรอ
กุ้ยช่ายตลาดพลูอร่อย
กุ้ยช่ายทอด วันนี้กุ้ยช่ายแบบว่านี่มากเหนียวมาก
อืม
เพราะว่ามันเพิ่งนึ่ง
อืม
ปกติไปเอาตอนเช้า
อยากกินเป็นไฟ
อันนี้คือไปเอาเขายังนึ่งไม่เสร็จหนูก็รอ
แล้วจ้าจ้าเดี๋ยวแม่คุยกับ เพื่อนแม่หนึ่งก่อน
ก็ได้แบบเนี้ย ทอดยาก
อ๋อถ่ายถ่ายหน้าให้แม่หนึ่งดูได้ไหมเนี่ย
แต่อร่อย
ดูได้ไหมดูหน้าได้ไหมอนุญาตถ่ายหน้าได้ไหม
อะไร อะไรนะ หน้าหนูไม่เอาหนูไม่สวย
<laughs>
เท่าไหร่วะเนี่ย สี่
ถ่ายจากของแล้วกันเนาะเนี่ยอร่อย
แปด
ถูกชิ้นละบาทใช่ไหม
สิบใช่
อืมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ได้ค่ะ
ไป อันนี้
อ่ามันอันนี้อ่ะ
เอาเอาอะไรลูก เอาอะไร เอาของเล่น เอาเรื่องเอาลูก
เอา
เอาอะไรลูก
เอาบีบี
ฮะเอาบีบีบคืออะไรบีบีบอะ
ลูก
ฮะคืออะไรลูก
มันเป็นลูก
เขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะ
เขาเรียกอะไร
บีบบีบออกมา
ที่บีบตัวอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ
ใช่
แบบไหน ตัวอะไรนะเอาบอลไหม ฮะ อ่าแล้วหาเลือกเอาเลยอยากอยากได้แบบไหนเลือกเอา
นี่คืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะอันนี้อะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ พ่อค้าอันนี้เรียกอะไรคะเนี่ย
อ๋อตัวยจัด
ฮะ
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง
กระเป๋าเล่น
หน้าวัด
ซื้อขนมด้วย
มีขาย เอาอะไรลูก
จะซื้อขนมมาด้วย
ซื้อขนมมาไหนอ่ะเอายูโรหรือเอาอะไรนี่เหรอ อันนี้เป็นลูกอมอะไรเนี่ยเม็ดเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยเอาไหม เอาไหมเนี่ยช็อกโกแลต
แล้วซื้อของเล่นมาด้วย
ฮะ เอาของเล่น ตังจะพอไหมนะ เอาไหนลูก เอาลูกอมนี่ไหมอ่ะ ชูกัสเนี่ยเอาไหม เนี่ยชูกัส เอาไหม เอาอะไรโอ้ยเนาะอันนี้ นะเอาไหนเอาเลือกเอา อันนี้คืออะไรอ่ะ ลูกอม
ฮะ
เนี่ยคืออะไร
ขนม
ห้าบาทเหรอ
ขนมนี่สิบบาท
สิบบาท อ่าพอไหมห้าสิบบาทอ่ะ พอนะ อ่ะ อ่ะปามานี่มาเอาอะไรหนูอะไรอีก เอาอะไร ไม่เอาแล้วของเล่นพอแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ
วาดรูป
ขี่เหรอ ชุดได้เท่าไหร่ที่วาดรูปอ่ะ
อันนี้ที่จำไว้นะ อันนั้นห้า อันนี้ยี่สิบ
เหรออุ้ยต้องยี่สิบ
อยากได้อันเนี้ย
ได้อะไรอ่ะ อุ้ยไม่เอาหรอก ป้าป้าป้า มานี่มามานี่มานี่กินไหมเนี่ย กินไหมเดี๋ยวจะซื้อของอยู่ นะเอาลูกชิ้นไหม ลูกชิ้นน่ากิน
อยากกินแบนไพ
หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายมีเหรอเฟรนช์ฟรายมีไหม
เอาตัวนี้ลงทอดลงสองไม้นะ
เฟรนช์ฟรายมีไหม อ๋อไปดูร้านโน้นไปไปดูร้านโน้น มีเหรอเฟรนช์ฟรายแม่ไม่เห็นมีเลย ไหนอ่ะ
เด็กขนมไปไหนอ่ะ
อ๋อเฟรนช์ฟรายไม่มีเหรอแถวเนี้ยแต่ร้านไหนมีเฟรนช์ฟรายอ่ะ อ๋อไป ขอบคุณค่ะ
แกะหน่อยอ่ะ
นี่ไงเฟรนช์ฟราย
แกะแกะ
เอาเฟรนช์ฟรายยี่สิบจ้า
แกะหน่อยขนมเนี้ย
เอาเขย่าอะไรดีจ๊ะ
ฮะหนูเอาอะไรลูก อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
อ่าจะมีชีสกับ spicy ค่ะ
อันนี้เอาอัน
เอาอันนี้เหรออันนี้เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะถ้าชีสจะไม่เผ็ด
อ่าเอาแบบไม่เผ็ดเด็กกิน
ชีสจะไม่เผ็ด
แดดร้อนมากเดี๋ยวไปแกะบ้านลูกใส่เป่าไปไปอวดแม่หนึ่งแม่หนึ่งยังไม่ได้ไป แม่หนึ่งยังไม่ได้ทำงาน โทษอบเนย ตังเหลือเปล่า เหลือไหมตังอ่ะ
ไม่เหลือ
ทำไมเหลือเลยเหรอตังอ่ะ
เออโอ๊ตโอ้
ฮะ เหลือไหม
สวยเสีย ตอบไม่ได้อะ
ไหนอ่ะ
ตอบเนี่ย
อ๋อไม่ต้องเปิดเอาไว้งี้ก่อนเอานี่ใส่กระเป๋าเลยใส่กระเป๋าหลัง ใส่กระเป๋าหลังไว้นะ ใส่กระเป๋าหลังไปกินบ้านเนาะ
ตังอยาก
อืม มีไก่เป็นไฟ
ได้
ยี่สิบบาทอ่ะ
แต่หนูให้ตังยาย
โอ้ยตังยายโอ้เหลือตั้งสิบบาทยี่สิบเลยเหรอ อ่ะอ่ะถือว่า กินข้าวโพดอีกไหมข้าวโพดอบเนยไหมเอาข้าวโพดอบเนยอีกไหมเอาไปฝากพี่ฟิล์ม เอาไหม เอาไป
เอาไว้ปีนเอา
มา ข้าวโพดอบเนย เอาข้าวโพดอบเนย
เลย
ข้าวโพดอบเนย
เลย
อันนี้ก่อนนะคะลงก่อนคลิปก่อนค่ะ